ที่ชื่อเล่นชื่ออ้วนนะคะ ชื่อจริงลลิดาสิทธิพุทธานนท์ค่ะ พี่เองทำคาเฟ่อยู่ที่เชียงใหม่ ชื่อคาเฟ่ Omnia Cafe and Roastery นะคะ ของตัวพี่เองเนี่ยมีสถาบันการสอนด้วยนะคะ เราเปิดสถาบันการเรียนรู้เกี่ยวกับกาแฟในทุกๆด้าน มันสำคัญยังไงนะในแต่ละส่วนหรือในแต่ละภาคส่วนของการ grading กาแฟหรือว่าการเช็คคุณภาพกาแฟค่ะ ส่วนของการคัดเกรดหรือคัดเมล็ดก็เป็น part หนึ่งที่ก่อให้เกิดกาแฟคุณภาพหรือกาแฟพิเศษได้ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่การ grading ของเราอะค่ะ มันไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของ sizing หรือรูปร่างลักษณะ วิธีการก็คือเราก็จะเป็นการสุ่มตรวจกาแฟนี่แหละค่ะที่ได้มา โดยหนึ่งก็คือโดยดูลักษณะทางกายภาพนะคะ กายภาพคืออะไรนะคะ คือขนาดของเมล็ดนะคะ กายภาพที่เรามองเห็นกลิ่นของเขาด้วยนะคะ ว่ากลิ่นของเขาอ่ะสะอาดไหมนะคะ แล้วก็ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ที่เกษตรกรทำมาหรือเปล่า ตอนนี้เราจะมี workshop ที่กำลังจะเกิดขึ้นที่ทำงานร่วมกันกับ Coffee Traveler นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการคัดเกรดกาแฟนะคะ การคัดเกรดกาแฟเนี่ยที่เราตั้งใจทำในครั้งนี้เพราะเราอยากจะให้คนที่อยู่ทั้งกลางน้ำหรือปลายน้ำค่ะ มีความเข้าใจในเรื่องของคำว่า defect นะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่จะไปถึงกระบวนการ defect เนี่ยเราจะมีการให้ชิมกาแฟกันด้วยนะคะ เราจะมีการชิมกาแฟร่วมกันนะคะ แล้วเราก็จะดูกาแฟที่อยู่ในแต่ละตัวที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยที่อันไหนที่เรียกว่าดีหรือผ่านเกณฑ์ที่เราเรียกว่า specialty เราจะสามารถพิจารณากาแฟที่อยู่ด้านหน้าเราได้ว่านี่เรียกว่ากาแฟ specialty หรือยังหรือนี่คือกาแฟที่เรียกว่า defect นะคะ โดยการที่เราจะเกรดกาแฟนะคะ จากคุณภาพที่เราได้ออกมา โดยแยกตามชนิดต่างๆของ defect แต่ละประเภทนะคะ ที่เป็นแต่ละ category ออกมา แล้วเราก็จะมา defect กันว่ามันคือ defect ชนิดไหน แล้วก็มีเอฟเฟกต์ยังไงกับกาแฟนะคะ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ